หน้าสิบสามครับข้อสองใหญ่ อ่าแค่นี้นะครับเขาไม่ได้ถามว่าข้อใดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะเขาถามว่าเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เป็นเรื่องที่วันแรกเนี่ยทบทวนแล้วจริงๆแล้วตั้งแต่ม หนึ่ง ตรวจสอบโดยการเอาด้านที่ยาวที่สุดไปยกกำลังสอง แล้วก็เอาสองด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วบวกกัน จำได้ไหมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านสามเหลี่ยมมุมแหลมอะไรอ่ะเดี๋ยวทบทวนให้นะครับ ในหน้าที่สิบสาม ใครทำไปแล้วลุยเลย ภารกิจของเราคือหน้าสามสิบ หน้าสิบสามครับหน้าสิบสาม เรามาทบทวนทีนึง เนาะวันแรกของคอร์สนี้ก็ทบทวนแล้วรอบหนึ่ง J U M จำนะครับ C เป็นด้านที่ยาวที่สุดนะครับ C เป็นด้าน ที่ยาวที่สุด ถ้าเกิด C เป็นด้านที่ยาวที่สุด แล้วปรากฏว่า C กำลังสอง ไปเท่ากับสองด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วบวกกัน เมื่อนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เมื่อนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้าเกิดด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองมากกว่าสองด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วบวกกัน เมื่อนั้นก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ครับ หลักการเขียนยังไงให้มันเป็นระบบ อืมเป็นระเบียบ ถ้าเกิดด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองนะครับแล้วมันน้อยกว่าสองด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วบวกกัน เมื่อนั้นเราก็จะได้สามเหลี่ยมมุมอ่ามุมแหลมนะครับโทษทีสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือสามเหลี่ยมที่มีมุมทั้งสามเป็นมุมแหลม ทีนี้เรามาดูนะครับมีทั้งหมดสิบข้อ พี่จะยกตัวอย่างให้ดูสักสองข้อนะเป็นข้อที่ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากทำไม เพราะว่าข้อที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เน้นย้ำเยอะมากแล้วก็คือเป็นพีทาโกรัส นะครับ ทำโจทย์เยอะๆสม่ำเสมอ อืม มีใครถามอะไรไหมครับ เด็กคอนถม ไม่ถาม ดีมากเด็กคอนถม หน้าสิบสามข้อสองใหญ่ ข้อหนึ่งย่อยครับเด็กคอนถม แปดสิบห้ายี่สิบ เด็กนครปฐม เป็นไงบ้างสำเนียงพี่แบงค์ทองแดงไหม ถ้าเราไปเทียบกับฝั่งนครปฐมไม่หรอ ฟังไม่ออกจริงหรอแล้วเป็นไงเด็กนครปฐมพูด ภาษากลางเป็นไงบ้างจริงดิจริงป่ะอะไรไหมมีไหมมีเหรออ๋อ คล้ายๆกรุงเทพเลยนะ เด็กเด็กหาดใหญ่เด็กภาคใต้จะพูดอะไร อะไรลาวอะไรลาวอะไรอย่างนี้เด็กกรุงเทพจะพูดจริงป่ะจริงดิจริงดิเออ อะไรเงี้ยประมาณนั้นเราต้องฝึกไว้ อ่าข้อหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากแล้วมันเป็นสามเหลี่ยมรูปอะไร พี่แบงค์อยากให้น้องเนี่ยฝึกเขียนให้เป็นระบบฮะคือน้องเอาด้านที่ยาวสุดเนี่ยไปยกกำลังสองดูยี่สิบกำลังสอง แล้วน้องเขียนว่าสี่ร้อย เห็นไหม เป็นระบบ บรรทัดอาจจะไม่พอน้องอาจจะแบ่งครึ่งนะครับยี่สิบกำลังสองได้สี่ร้อยต่อไปน้องน้องก็เอาสองด้านที่เหลือก็คือแปดนะครับยกกำลังสอง แล้วบวกด้วยอีกด้านหนึ่งคือสิบห้ายกกำลังสอง แปดยกกำลังสองมาได้หกสิบสี่ สิบห้ากำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าท่องหรือยัง เออ เท่ากับสองร้อยแปดสิบเก้าไม่ต้องกลัวครับหลายคนท่องมาแล้วแล้วอยากท่องทบทวนพร้อมเพื่อนอ่ะเดี๋ยวจะมีโอกาส ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสี่ร้อยนะครับเด็กๆครับด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองมากกว่าสองร้อยแปดสิบเก้า เห็นไหมพี่แบงค์เขียนเป็นระบบมากเลย สี่ร้อยมากกว่าสองร้อยแปดสิบเก้านะครับหลังจากนั้นพี่แบงค์ก็บอกอ่าบอกว่ายี่สิบกำลังสองนี่ก็คือด้านที่ยาวที่สุดเนี่ย นะครับมากกว่าแปดกำลังสองบวกสิบห้ากำลังสอง แล้วเราก็ชำเลืองไปดูทางซ้าย ถ้ามากกว่าก็คือเป็นมุมป้านเราจึงตอบว่าเพราะฉะนั้น เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ดีมากครับแป้ง มุมป้าน ทำความเข้าใจนะครับ นี่เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน ข้อสองนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะน้องไปเรียนแบบข้อหนึ่งตอบสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับทีนี้เรามาดูประเด็นของสามเหลี่ยมมุมแหลมสักข้อหนึ่งกันแล้วเดี๋ยวข้ออื่นพี่ฝากเป็นการบ้านนะ เห็นตัว เออสามข้อสามใช่เป็นสามเหลี่ยม มุมแหลม ถามได้ไหมเธอ กฤษณะ ถามได้ อ่าเดี๋ยวพี่แบงค์ลบกระดาษก่อนนะครับตรงนี้นะ อืม ทีนี้เรามาดูข้อสามนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม เขียนเหมือนกับข้อสองเลยเขียนเหมือนข้อหนึ่งเลยนะครับ อ่ะเรามาดู ข้อสาม สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็สิบห้า สิบเอ็ด สิบสองและสิบห้าด้านที่ยาวที่สุดก็คือสิบห้าครับ มันก็จะกลายเป็นสิบห้ายกกำลังสอง เท่ากับอะไรครับสองร้อยยี่สิบห้า ทันนะ สองด้านที่เหลือก็คือสิบเอ็ดกำลังสองนะครับบวกด้วยสิบสองกำลังสอง เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกกันแล้วได้สองร้อยหกสิบห้า บวกกันแล้วได้สองร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็จะเห็นว่าด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองนั้น น้อยกว่าสองด้านที่เหลือยกกำลังสองบวกกันมันจึงเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะเราจึงเขียนว่าสองร้อยยี่สิบห้าเป็นระบบนะครับน้อยกว่าสองร้อยหกสิบห้า เราก็สรุปว่าสิบห้ากำลังสองจึงน้อยกว่าสิบเอ็ดกำลังสองบวกสิบสองกำลังสอง สิบห้ากำลังสอง น้อยกว่าสิบเอ็ดกำลังสองบวกด้วยสิบสองกำลังสอง โยโย่ เราจึงตอบว่าเพราะฉะนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมจบ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม อ่านะครับ ส่วนข้ออื่นๆนั้นพี่แบงค์ฝากให้น้องมีการบ้านเนาะข้อสองข้อสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็ข้อสามใหญ่ข้อสี่ใหญ่ข้างล่างนี้ก็ฝากเป็นการบ้านเนาะ